อยากได้T-S 90สวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะ เช้านี้ก็ยังเดี๋ยวเล่นดินก่อนก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามี งานลงจานใส่จานไปแล้วนะคุณขับใส่ตั้งแต่เช้า แกมาไปแล้วแกบอกว่า ผมรุ่นไปแล้วสองรถนี่สองรถ คือถามแกว่า ตาเบาลงได้ไหมแกบอกไม่ได้ มันติดกำแพงครับไม่มีเหลี่ยม นำเส้นละ เอาออกไม่ได้นะคะ หาเหลี่ยมไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่า ไงอ่ะ ดินอ่ะตรงนี้มันลึกมันถมมาตรงนี้ก็ประมาณ เมตรกว่าเมตรครึ่งได้แล้วนะคะเนี่ย ตรงตอเบาเนี่ย สูงขึ้นมาแล้วถ้าบอกตั้งแต่แรกโอกาสมีสิทธิ์อยู่นะ เพราะว่า ตั้งแต่ยังไม่ถม ยังหาเหลี่ยมหามุมน่าจะได้ แต่ไม่ได้ไงไม่ได้เพราะตรงนั้นเป็นเนินไปอะไรด้วยโอ้ไม่ได้สิ ฮะ อะไรนะคะ
โยนอันนี้ลงไปได้ด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะโยนตรงที่ว่างๆได้อะ
ด้านนอก ต้นไม้เขาไม่เอาลงเนี่ย
เอาลงไม่ได้ค่ะรถไถมันไม่มีเหลี่ยม รถไถเอาลงไม่ได้ไม่มีเหลี่ยมค่ะ ถ้าเอาลงได้เราก็อยากเอาลงให้แหละแต่เอาลงไม่ได้นะคะมันไม่มีเหลี่ยมเลย เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงนี้เลยเห็นนะคะพี่เพื่อนๆนี่ตากล้องจะให้ดูว่าด้วยความที่แบบถ้าเกิดมันโอ้ยตกใจ มันอยู่ฝั่งนี้ตรงนี้ก็หิน โอ้ นี่ โอ้ยไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยแล้วมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ข้างหลังไม่มีทางเข้าด้วย เอาง่ายๆนะคะข้างหลังตรงนี้ไม่มีทางเข้าเลยนะนี่ไม่มีทางเข้าไม่มีทางเข้านะ แล้วก็พอเราถมมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมาออกไม่ได้ โคตรลำบากเลยหินด้วยเฮ อันนี้คือหินนะคะตรงนี้ โอ้ย ถ้าอยู่ที่ว่างๆที่โล่งๆอะคือเอาให้ได้นะเนี่ย หาเหลี่ยมหามุมได้นะคนขับแกจะแบบ ต้นแค่นี้สบายค่ะตอเบาอ่ะ บ้านเราเรียกสตอเบานะคะ แต่ภาคกลางเขาเรียกกระถิน ถ้าเกิดมันอยู่ในไม่ใช่มุมอับแบบนี้นะ แกหาเหลี่ยมหามุมแกจะดันฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งหน้าฝั่งหลังแกเอาให้ได้นั่นแหละค่ะ แต่แบบนี้คือ โหยุ่งเลยจริงนะ ดู หามุมไม่ได้นะคะอันนี้เราก็ต้นไม่ใช่เล็กๆด้วยเนี่ย อันนี้ก็คือ แล้ว ขอโทษค่ะแล้ว หาตากล้องหาไอ้นี่แต่เมื่อวานหาไม่เจอเลย ไอ้ต้น ละกอ มะละกอนะคะ เขาบอกว่าเขตอยู่ที่มะละกอเลย หาไม่เจอ อันนี้ตอนแรกที่เขามาถมนะเขาไม่รู้เขตรู้แนวกัน แมคโครเขาก็ไม่รู้ไม่งั้นเขาแมคโครเขาออกให้หมดแล้ว มาใช้รถไถก็จบค่ะ บอกได้คำเดียวว่าไม่ได้ สั้นๆเลย เมื่อเช้าบอกแล้วไม่ได้จริงเลยหาเหลี่ยมไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวยัง แต่เจ๊ลุงที่บ้านสูงๆเนี่ยบ้านเขาแกถามอยู่ว่าต้นไอ้นี่ไม่เอาออกบอกจากเอาออกก็ได้เอาไม่ได้เลย แกขอบอกทิ้งเศษ กระเบื้องไปได้ไหมกระจก รูปปลาบอกทิ้งไปเลยค่ะเดี๋ยวก็ถมแล้ว ไม่ใช่เรื่องต้องปฏิเสธนะ อันนี้ใบชะพูเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวแต่ตรงเนี้ยคือถ้าดันได้ก็ดัน ดันได้แล้วไม่รู้ต้นอะไรอุ้ยกิ่งก้านขาขาวด้วยต้นนี้ไรเนี่ย เดี๋ยวอะไรที่นี่ ต้นโมไหมคะ เออเนี่ยค่ะใบมัน เนี่ยต้นมันกิ่งก้านมันอยู่ตรงต้นอยู่ตรง โอ้เนี่ยต้นอะไร โหเสียดายนะ อันนี้พูดด้วยความจริงเลยว่าเสียดายว่าตอนแมคโครมาเขาน่าจะรู้เขตรู้แนวไม่งั้นเอาออกให้หมดแล้วเพราะที่มันล้ำมาถึงนี่เลยอะ ไปกว้างเลยเนี่ยถึงนี่เลย ไหนไปเห็น ที่เขาแหลมโอ้ถึงนู่นเลยอะถึงกำแพงนู่นเลย โอ้ ขออภัยค่ะตากล้องไอ ตากล้องยังมีอาการไออยู่นะคะ คือฝุ่น ยังจะไอ ยังไม่หายดีที่อยากกินยาแล้วหาหมอแล้ว อากาศมันเปลี่ยนในช่วงนี้พี่ๆเพื่อนๆก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ อันไหนไม่ตากล้องก็พยายามจะปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลง ติชมได้ค่ะติได้เลย ตากล้องจะได้เปลี่ยนแปลงสิ่งมากมายเดี๋ยว ทีนี้ เราค่อยเล่าเดี๋ยวไม่เล่า ยังอีกนานนะอีกหลายเดือนก่อน คือ อาจจะต้อง ให้น้าคนขับแก ถ่ายเองลงเองนะแต่ว่าอีกหลายเดือนก่อนค่ะเพราะว่าตากล้องอ่ะ มีธุระคุณหมอ นัดหมอไว้หลายเดือนแล้วผ่าตัดพอดีต้องแต่อีกหลายเดือนก่อนยังก่อน จะให้แฟนนะคนขับแกมาถ่ายให้ก็ อะไรอ่ะ เขาไม่ว่างนะทำงาน เดี๋ยวค่อยบอก ยังไม่ถึงเวลาอีกหลายเดือนก่อนนะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะวันนี้เราเดี๋ยวเรารุนตรงนี้ ยังอีกเดี๋ยวอ๋ออีก6 รถเองแต่ว่านั่นแหละดินมาช้า ดินมาไกลนะคะรุนอีก6 รถแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปลงเสียจานนะจะใส่เสียจานไว้เรียบร้อยอ่ะ เสียจานก็สัก ชั่วโมงได้ค่ะแต่ว่างานของ อะไรอ่ะ อย่างที่ตากล้องบอกตั้งแต่ครั้ง ไหนๆแล้วนะคะว่าถ้าเป็นงานเจ้าประจำอะนะคะเจ้าประจำลูกค้าประจำตัดหญ้าทุกปี ทำนู่นทำนี่ทั้งปีคือจะประจำเลยค่ะประจำของเราเลย ลูกค้าประจำ งานนิดเดียวเราก็เปลี่ยนให้ ใกล้บ้านด้วย เขาเรียกว่าถ้างานประจำเนี่ยคือภาคบังคับ นะคนขับเลยว่า <laughs> ต้องเปลี่ยนจาน ได้3 จานนะวานเนี่ยนี่กลายเป็น7 จานละเปลี่ยนเลยค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าตากล้องก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องวันนี้ หลายเรื่องเลยเช้าๆมาสมองยังไม่วิ่งเลยเนี่ย โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะผิดพลาดแล้วขออภัยด้วยบางทีตากล้องเช้าๆมาก็ยังแบบ ยังไม่ตื่นดีๆ นี่ว่าไอด้วยแหละนิดนึงแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ